สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนไปที่ 200 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในการทำรายได้เสริมนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่ 200 บาทนะครับไปยังบัญชี TrueMoney Wallet ให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรการใช้งานทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราดูในคลิปนะครับผมจะมีรูปแล้วก็มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับผมเป็นแอปเกี่ยวกับการทำเงินจากการอ่านนิยายแล้วก็การเล่นเกมนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ใช้งานอย่างไรดูตามคลิปที่ 1 ได้เหมือนกันนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 5 เมนู กดมาที่เมนูของฉันเลยนะครับจากนั้นเนี่ยมาดูที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมก็ใส่รหัสเชิญได้เลยสำหรับการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับจะมีช่องให้เราใส่นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอนเงินได้นะเราจะได้รับคะแนนนะครับ 30,000 เหรียญทองตรงนี้ด้วยนะครับก็ใส่ลงไปได้เลยสำหรับรหัสการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการใช้งานนะครับว่าต้องใช้แบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่1นะครับคำว่าศูนย์หนังสือนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการกดรับคะแนนฟรีตรงนี้นะครับที่เป็นคะแนนเหรียญทองเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับในการเก็บสะสมคะแนนนะครับได้รับมาที่ 135 เหรียญทอง สามารถรับรางวัลคูณ 2 ได้ด้วยนะเพื่อที่จะสะสมคะแนนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็กดรับตรงนี้ต่อได้แต่ถ้าเราอยากได้รับคะแนนเพิ่มนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องนิยายหรือว่าหนังสือที่เราสามารถกดเข้าไปอ่านแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะวิธีการก็กดเข้ามาที่ 1 เรื่องนะครับเรื่องไหนก็ได้นะแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นตัวหนังสือเหมือนกันนะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำนะเพราะว่าหน้าจอจะเป็นสีดำไม่สามารถเปิดสาธารณะได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ในเรื่องของนิยายนะครับผมคะแนนที่เราจะได้รับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือให้เราเนี่ยทำการเลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราสำหรับนิยายนะด้านบนตรงนี้นะครับจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับเราสามารถกดดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราในการอ่านเพิ่มเติมได้เลยเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับนะครับในเรื่องของนิยายเนาะว่าใครที่ทำนิยายออกมาแล้วก็มีคนเข้าไปอ่านเยอะที่สุดนะครับก็เขาจะแสดงขึ้นตรงนี้ให้นะครับเมนูที่3นะครับก็จะมีในส่วนของคำเชิญนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการชวนเพื่อนการแนะนำการทำภารกิจการทำรายได้ตอนนี้นะครับผมเขามีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะก็คือการนะครับเชิญร่วมขึ้นรายการนะครับผมรับโบนัสรางวัลพิเศษ200 ดอลลาร์100ที่นั่งนะครับ2,000 ดอลลาร์นะไม่ใช่200 ดอลลาร์นะทุกคน 2,000 ดอลลาร์เนี่ยก็ 70,000 กว่าบาทนะครับผม 70,000 กว่าบาทไทยนะแจกทั้งหมด100 คนนะครับเวลานี้นะครับก็สามารถทำได้อยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 11 วันเท่านั้นในการเข้าร่วมกิจกรรมเนาะเราก็สามารถทำได้เลยการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็คือการคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับกดคลิกที่นี่แล้วก็นำไปเชิญเพื่อนต่อนะครับโดยการคัดลอกข้อความตรงนี้ไปแนะนำไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะติดอันดับก็จะยิ่งมีโอกาสได้รับเงินรางวัลเพิ่มนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการนะครับกดรับเงินเพิ่มนะครับก็คือตรงนี้จะมีงานให้เราทำเพิ่มนะแล้วก็กดเข้ามาที่งานตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีการเช็คอินนะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานแล้วก็ทำการกดเช็คอินในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้ 1-7 วันนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีการลองใช้งานแอปต่างนะครับเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆในการทำภารกิจแล้วก็เข้าไปที่2เมนูนี้ได้ในการทำภารกิจนะครับหรือจะทำการเลื่อนลงมาตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของงานประจำในการทำภารกิจเพิ่มเติมตรงนี้เราสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเมนูต่อไปนะครับเมนูที่4นะครับในส่วนของโปรดทราบตรงนี้เนี่ยจะเป็นการติดในส่วนของหนังสือนะครับที่เราเข้าไปอ่านเข้ามาตรงนี้นะครับและก็เรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับผมสำหรับการถอนเงินเนี่ยเรามาดูคะแนนตรงนี้นะครับ 9.9M เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคะแนนที่เรามีเนี่ยเป็นเงินกี่บาทก็ให้เรากดปุ่มคำว่าไถ่ถอนตรงนี้เลยกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายการถอนให้เราดูนะครับก็จะเป็น True Money Wallet และก็ PayPal นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนของเราแล้วก็จะมีเงินบาทให้เราดูด้วยว่าเป็นเงินกี่บาทจากคะแนนที่เรามีนะครับผมมี 397.37 สตางค์นะครับและการถอนเงินของ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ 100 200 และก็ 400 บาทเนาะจริงๆเนี่ยผมขาดอีกแค่ 2 บาทกว่าๆนะครับก็จะสามารถแลกได้ที่400 บาทนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแลกเงินที่200ให้ดูแล้วกันในการแลกนะครับเราไม่ต้องไปทำการเชิญหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อการถอนเงินนะครับเพราะว่าถ้าเรามีคะแนนหรือว่ามียอดเงินแล้วเนี่ยเราสามารถแลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับและก็ไม่ต้องไปทำภารกิจต่างๆนะครับผมมีครบแล้วก็แลกเงินได้เลยกดเข้าไปที่รายการที่เราต้องการแลกนะครับและก็กดเห็นด้วยได้เลยตรงนี้นะครับก็เป็นเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับจำนวน200 บาทนะก็ให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี TrueMoney Wallet และก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินทั้ง2ช่องให้เหมือนกันจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการดูประวัติการแลกเงินนะครับก็แลกเงินไปเรียบร้อยละจำนวน200 บาทเนาะในเวลานะครับตามนี้เลยนะครับวันที่8เดือน5นะครับ2024นะครับเวลา 3 ทุ่ม 21 นาทีอยู่ระหว่างการตรวจสอบหรือว่ารอดำเนินการนะครับ5วันทำการนะไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์และก็วันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเองนะครับก็ให้เรานับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่8นะครับผมก็รอการตรวจสอบนะครับอาจจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับผมก็น่าจะได้รับเงินนะครับถ้าได้รับเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตแจ้งอีกรอบนะครับในส่วนของยอดเงินที่ทำการถอนไปนะใครสนใจในการทำเงินนะครับก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมแอปนี้เล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ